แอปเปิลบลูมขึ้นอยู่กับเธอแล้ว
ฉันเหรอ คือ ทั้งสองที่มีข้อดีมากมายเหมือนกัน ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมคุณถึงตัดสินใจยาก
สองที่ที่ใจต้องการตัวอยู่เพียงได้แค่ที่ที่เดียว ต้องแยกระหว่างภูเขาหรือว่าทะเล
ต้องขอขอบคุณเบคคิวที่มาครูเซเดอร์จึงเริ่มขึ้น เพื่อให้ความหวังและช่วยคุณตัดสินใจ เนินเขาพวกมีภูเขาหรือว่าที่ราบสูงกลมกลืน นี่คือบ้านที่แสนเรียบง่ายปลอดภัย ได้ส่องกิ่งการใบมีภูเขาเป็นระเบียง คุณจะเห็นสีเขียวๆแต่ใช้สีมากมายอยากท้า เปรียบเทียบกันถ้าเทียบได้ไม่ถึง ก็จะถือว่าเป็นเรื่องผิด ถ้าตัวผู้หรือตัวเมียจะมีคลิปมีคน ที่นี่คือบ้านของคุณ
แต่ถ้ามองกันอีกด้านหนึ่งฉันกลับคิดถึงที่หนึ่งที่น่าตื่นเต้นและเจ๋งกว่า และที่สำคัญเป็นคุณมากกว่า เร็วเข้า คุณรู้ฉันหมายถึงที่ไหน
ซีเควสเทรียเป็นที่ที่คุณควรใช้ชีวิต ให้คุณได้ผ่อนความคิดเป็นดังบ้านของคุณ มีเพื่อนๆว่ายน้ำอยู่ที่นี่ได้ทั้งวันให้เอานี้เล่นด้วยกันกระโดดให้งามกระจาย แวกว่ายไป ในคลื่นสีคราม คุณจะได้เห็นความชาของเราลืมที่อื่นสักทะเลดีสุด และทุกความตั้งใจและโลมา จงสร้างรังบนที่ราบสูงที่กลมกลืน มาอยู่ที่นี่ในซีเควสเทรีย ไม่มีอะไรเทียบที่ราบสูงกลมกลืน ที่อินทรีเป็นราชาว่าฝูงปลาเจ๋งกว่า รงเล็บพวกเขาเยี่ยมสุดมันว่ายเล่นน่ารักจัง ได้อธิษฐานกับดาวปลาดาวปลาไหลเรามีดีกว่า เปียกกว่า สว่างกว่า เราเข้มกว่าซีเควสเทรียราบสูงกลมกลืนซีเควสเทรียราบสูงกลมกลืนพอทีเป็นอันสิ้นสุดไม่ต้องมาพูดกับฉันพอที
เทรามา คุณจะไปไหน
เฮ้ยถ้าพวกเธอยังตกลงกันเองยังไม่ได้เนี่ยนะแล้วฉันจะตัดสินใจได้ยังไงกันเล่าไม่มีหวังแล้ว